รวมนิทานสอนใจ อี พี สี่ ฟังยาวๆก่อนนอน พร้อมข้อคิดดีๆ ช่วยให้เด็กๆนอนหลับฝันดีนะคะ
นิทานสอนใจเด็กๆ เรื่อง เต่าน้อยกับทางลัด เต่าน้อยตัวหนึ่ง ออกเดินทางข้ามป่า เพื่อไปแข่งขันกับเพื่อนๆที่ปลายทาง เต่าน้อยพบป้ายทางลัด ที่นำไปสู่เส้นชัยไวขึ้น แต่ดูน่ากลัวและก็ไม่แน่นอน เต่าน้อยตัดสินใจ ลองเข้าไปในทางลัด แต่กลับหลงทาง เจอหนามและโคลนเหนียวเหนียว เพื่อนสัตว์ป่ามาเจอเต่าน้อย และช่วยกันพาเขาออกมาจากทางลัดนั้น เต่าน้อยกลับมาเดินบนทางเดิมอย่างตั้งใจ แม้จะช้ากว่าเพื่อนๆก็ตาม เต่าน้อยถึงเส้นชัยด้วยรอยยิ้มจากความพยายามที่ไม่ใช่ทางลัด ข้อคิด เราต้องรู้จักคุณค่าของความพยายาม ความซื่อสัตย์ และไม่มองหาทางลัดในการประสบความสำเร็จ นิทานสอนใจเด็กๆ เรื่อง ต้นกล้ากับสายลมใจดี ในทุ่งกว้างแห่งหนึ่ง มีต้นกล้าเล็กๆ โผล่พ้นดินขึ้นมาอย่างอ่อนแอ สายลมพัดเบาๆผ่านมา ต้นกล้ารู้สึกหวาดกลัว แต่สายลมก็ทักทายอย่างอ่อนโยน วันหนึ่ง มีลมแรงพัดมา ต้นกล้าต้องพยายามยืนหยัด โดยมีสายลมใจดีคอยให้กำลังใจ หลังผ่านพายุไป ต้นกล้ากลับมายืนตรงและแข็งแรงขึ้นกว่าที่เคย เวลาผ่านไป ต้นกล้าเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ มีนกและสัตว์อื่นๆมาอาศัยอยู่ด้วย ต้นไม้กล่าวขอบคุณสายลมที่เคยช่วยเหลือตั้งแต่ยังเล็ก และสอนให้รู้จักความเข้มแข็ง ข้อคิดความพยายามและความไม่ยอมแพ้ นำมาซึ่งคุณค่าของมิตรภาพ นิทานสอนใจเด็กๆเรื่อง นกน้อยอยากบินไกล นกน้อยอาศัยอยู่ในรังบนต้นไม้สูง มองดูนกตัวใหญ่บินอยู่บนฟ้า และฝันอยากบินได้ไกลแบบนั้นบ้าง นกน้อยพยายามกระพือปีกบิน แต่กลับตกลงมาโดนกิ่งไม้ข่วน แม่มาดูแลบาดแผลและปลอบใจนกน้อยให้สู้ต่อไป นกน้อยฝึกบินทุกวันบนกิ่งไม้เล็กๆ จนเริ่มทรงตัวได้ดีขึ้น วันหนึ่ง นกน้อยรวบรวมความกล้าและโผบินไปได้ไกลเป็นครั้งแรก นกน้อยกลับมาที่รัง เล่าเรื่องการผจญภัยให้เพื่อนๆฟังด้วยรอยยิ้ม ข้อคิด เราควรมีความมุ่งมั่น กล้าหาญในการเรียนรู้สิ่งใหม่ และรู้จักพัฒนาตนเองไปทีละขั้น นิทานสอนใจเด็กๆเรื่อง ช้างน้อยใจดี ช้างน้อยอาศัยอยู่ในป่าใหญ่ เขาเป็นช้างที่ใจดีมาก ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ วันหนึ่ง ลูกนกตกจากรัง ช้างน้อยใช้จมูกยาว ค่อยๆพามันกลับไปที่รัง เพื่อนสัตว์บางตัวล้อว่าเขาตัวใหญ่ เทอะทะและเคลื่อนไหวช้า วันหนึ่งเกิดพายุ เพื่อนสัตว์ตัวเล็กๆหล่นลงไปในลำธารเชี่ยวกราก ช้างน้อยรีบวิ่งไปช่วย โดยใช้ลำตัวใหญ่และจมูกยาวช่วยเพื่อนให้ปลอดภัย หลังจากเหตุการณ์นั้น เพื่อนๆรู้ว่าขนาดตัวของช้างน้อยคือจุดแข็ง และขอบคุณเขาจากใจ ข้อคิด เราควรรู้จักมีน้ำใจ และช่วยเหลือผู้อื่น ทำให้เรามีคุณค่าในตัวเอง นิทานสอนใจเด็กๆ เรื่อง แมวน้อยกับความรับผิดชอบ ครูหมีในหมู่บ้านมอบหมายให้แมวน้อยเฝ้าห้องสมุดสัตว์เป็นวันแรก แมวน้อยมัวแต่เล่นลูกบอล ไหมพรม จนลืมปิดหน้าต่าง ฝนตกทำให้หนังสือเปียกหมด เมื่อครูหมีมา พบว่าเกิดความเสียหาย แมวน้อยรู้สึกเสียใจ และน้ำตาคลอ แมวน้อยยอมรับผิดตรงๆ และขอโทษ พร้อมอาสาซ่อมหนังสือทุกเล่ม เพื่อนเพื่อนสัตว์ตัวอื่นๆ เห็นความตั้งใจ เลยมาช่วยกันซ่อมหนังสือทั้งห้องสมุด หนังสือทุกเล่มกลับมาสะอาด ห้องสมุดน่ารักเหมือนเดิม และแมวน้อยได้รับคำชมจากทุกๆคน ข้อคิด เราต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แล้วเราจะไม่หนีปัญหาใดๆ นิทานสอนใจเด็กๆ เรื่องเต่าน้อยกับความอดทน เต่าน้อยทิมมี่อยากเข้าแข่งกับสัตว์ตัวอื่น แต่เพื่อนบางตัวหัวเราะเยาะว่าเขาช้าเกินไป การแข่งขันเริ่มขึ้น ทุกตัววิ่งไปอย่างรวดเร็ว แต่เต่าน้อยยังคงเดินช้าๆ อย่างตั้งใจ ในระหว่างทาง สัตว์หลายตัวเริ่มเหนื่อยและหยุดพัก แต่เต่าน้อยยังคงเดินต่อไปเรื่อยๆ เต่าน้อยเจอเพื่อนล้มบาดเจ็บข้างทางจึงหยุดช่วยดูแลแม้จะทำให้ช้าลงไปอีก แม้จะถึงเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย แต่เพื่อนๆทุกตัวต่างตบมือให้ทิมมี่ด้วยความภูมิใจ ครูนกฮูกมอบเหรียญหัวใจกล้าหาญให้ทิมมี่ เพื่อยกย่องความพยายามและน้ำใจของเขา ข้อคิดจากเรื่องนี้ เราต้องรู้จักมีความอดทน และมีความพยายามอย่างต่อเนื่อง เราจะทำอะไรก็สำเร็จถึงแม้ว่ามันจะช้าก็ตามที นิทานสอนใจเด็กๆ เรื่อง หนูจ๋าอย่าพูดโกหก หนูน้อยมีนา เป็นหนูที่ชอบเล่าเรื่องสนุกๆ ให้เพื่อนๆฟัง แต่บางครั้งเธอชอบแต่งเรื่องเกินจริง วันหนึ่ง มีนาโกหกว่าเห็นจระเข้เข้ามาในหมู่บ้าน ทำให้ทุกคนตกใจและวิ่งหนี เมื่อทุกคนกลับมาตรวจสอบ ก็พบว่าไม่มีจระเข้เลย ทุกคนเริ่มไม่เชื่อมีนาอีกต่อไป วันต่อมา จระเข้ตัวจริงเข้ามาในหมู่บ้าน แต่เมื่อมีนาบอกก็ไม่มีใครเชื่อเลย มีนาไม่ยอมแพ้ เธอรีบคิดแผนและใช้เสียงดังไล่จระเข้ออกไปเพื่อช่วยเพื่อนๆ เพื่อนๆขอบคุณและให้อภัยมีนา เธอสัญญาว่าจะไม่โกหกอีกต่อไป ข้อคิดจากเรื่องนี้นะคะ สอนให้เด็กๆได้รู้จักความซื่อสัตย์และผลของการโกหกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนำมาซึ่งความเดือดร้อน นิทานสอนใจเด็กๆ เรื่อง กระต่ายน้อยกับคำว่าขอโทษ กระต่ายน้อยโบโบเป็นเด็กขี้เล่น ชอบวิ่งเล่นในทุ่งหญ้ากับเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน วันหนึ่ง โบโบเล่นแรงเกินไป จนไปชนแจกันดอกไม้ของนกน้อยล้มแตกโดยไม่ตั้งใจ โบโบรู้สึกผิดแต่ไม่กล้าขอโทษ เขาหนีออกไปนั่งเหงาอยู่คนเดียวใต้ต้นไม้ เต่าผู้เฒ่าใจดี เดินผ่านมาและสอนโบโบว่า คำว่าขอโทษไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอ แต่มันน่าชื่นชมมาก โบโบรวบรวมความกล้า เดินไปขอโทษนกน้อย และยื่นดอกไม้ให้เป็นการไถ่โทษ นกน้อยให้อภัย มิตรภาพกลับคืนมา เพื่อนๆเล่นกันอย่างสนุกเหมือนเดิม ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะคะ สอนให้เด็กรู้จักขอโทษเมื่อเราทำผิด กล้าที่จะยอมรับความผิด และการให้อภัยผู้อื่น นิทานสอนใจเด็กๆเรื่องกระรอกน้อยกับเมล็ดพันธุ์แห่งความขยัน กระรอกน้อยนีน่าเล่นอย่างสนุกสนานในป่า เธอชอบกระโดดไปตามกิ่งไม้และเล่นกับผีเสื้อ เพื่อนสัตว์เริ่มเก็บเมล็ดเตรียมไว้สำหรับฤดูหนาว แต่นีน่าขี้เล่นไม่สนใจ เธอบอกว่ายังมีเวลาอีกเยอะ ลมหนาวพัดมาเร็วกว่าที่ทุกคนคาดคิด นีน่าไม่มีอาหารเก็บไว้เลย และเริ่มหนาวและหิว นีน่ารู้สึกเสียใจ เธอไปขอโทษเพื่อนๆ และขอความช่วยเหลือ เพื่อนสัตว์ให้อภัยและแบ่งอาหารให้นีน่า พร้อมสัญญาจะช่วยกันในปีหน้า เมื่อฤดูใบไม้ผลิกลับมาอีกครั้ง นีน่าเริ่มเก็บเมล็ดทันที และยังชวนเพื่อนมาเก็บด้วยกัน ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ ความขยัน อดทน และการเตรียมตัวล่วงหน้า ทำให้เราเป็นคนที่มีความสำเร็จและมีวินัยในตัวเอง นิทานสอนใจเด็กๆเรื่อง สุนัขน้อยผู้รักษาสัญญา สุนัขน้อยโทบี้ชอบพูดว่าฉันจะช่วยเองกับทุกคน แม้บางครั้งจะยังไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหม โทบี้สัญญาจะช่วยแมวน้อยเก็บผลไม้ แต่เขากลับไปเล่นจนลืม ทำให้แมวต้องเก็บคนเดียว หลังจากที่โทบี้ผิดสัญญาหลายหลายครั้ง เพื่อนๆเริ่มไม่เชื่อคำพูดของเขาอีกต่อไป โทบี้นั่งคิดคนเดียวใต้ต้นไม้ เขาเสียใจและตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนตัวเอง วันถัดมา โทบี้ช่วยเป็ดลากเกวียน ช่วยแมวเก็บผลไม้ และไม่หนีไปเล่นอีก เพื่อนๆเห็นว่าโทบี้เปลี่ยนไปจริงๆ พวกเขายิ้มและต้อนรับโทบี้กลับมาอย่างอบอุ่น นิทานเรื่องนี้สอนให้เด็กๆรู้ว่าการรักษาคำพูดและความรับผิดชอบนำมาซึ่งคุณค่าของตัวเองและความน่าเชื่อถือ
ขอบคุณที่ฟังจนจบ ฝากติดตามด้วยนะคะ